สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ร่วมกับ Zense Entertainment เสนอ ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand หนึ่งผู้เข้าแข่งขันจะต้องดวลคำถามกับ สิบ นักสู้ทีละคน หากใครตอบคำถามไม่ได้ จะต้องตกลงจากเวที แต่ถ้าหากผู้เข้าแข่งขันสามารถเอาชนะนักสู้ได้ครบทั้ง สิบ คน รับเงินรางวัลแจ็คพอต หนึ่งล้านบาท
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่เกมการแข่งขันตอบคำถามที่ตื่นเต้นและเร้าใจที่สุดในขณะนี้เพราะนี่คือรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand เวทีแห่งนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับหนึ่งผู้เข้าแข่งขันนะครับต้องดวลกับสิบนักสู้ด้วยการตอบคำถามแบบตัวต่อตัวใครตอบไม่ถูกภายในเวลาที่กำหนดจะต้องตกลงไปจากเวทีนี้หากผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับสามารถเอาชนะนักสู้ได้ครบทั้งสิบคนรับเงินรางวัลไปเลยครับหนึ่งล้านบาท ต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะครับคุณตาลกัญญาตกลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับกลับบ้านไปเรียบร้อยเหลือนักสู้อยู่บนเวทีแปดคน พวกคุณทุกคนนะครับเข้าสู่รอบพิเศษนั่นคือรอบ Quick Round
กติการอบ Quick Round นักสู้ที่เหลือมีสิทธิ์สะสมเงินรางวัลเพิ่มเติมจากการตอบคำถามในรอบพิเศษนี้ โดยมีเวลาในการตอบข้อละ สิบ วินาที เมื่อนักสู้คนใดตอบคำถามได้ถูกต้อง เงินสะสมจะเพิ่มขึ้นข้อละ สองพัน บาท หากนักสู้คนใดตอบคำถามไม่ได้ จะต้องตกลงจากเวที ลงในหลุมประตูกล ซึ่งนักสู้คนสุดท้ายที่เหลืออยู่ จะกลับบ้านพร้อมเงินรางวัลที่สะสมไว้ทั้งหมด
เริ่มคำถามแรกที่คุณโต้งได้เงินไปแล้ว หนึ่งหมื่น บาทจะยืนอยู่ได้เป็นคนสุดท้ายหรือไม่มาลุ้นกันดูเลยนะครับสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ชื่อจริงของซุปเปอร์สตาร์สาวอ้ำ
พัชราภาครับ
ถูกต้องครับ สองพัน บาทครับกองกลางไปแล้ว มาถึงคุณนกทอยแนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนกทอยนะคะ วาสนาเจริญชัยสกลค่ะ ปัจจุบันทำอาชีพ System Engineer ค่ะ
และตอนนี้มีเวลาสิบวินาทีนะครับในการที่จะตอบคำถามให้ถูกถ้าตอบไม่ถูกตกลงไปเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าพร้อมสิบวินาทีและคำถามนี้ของคุณนกทอยครับ ชื่อจริงของเกรซมิสทีนไทยแลนด์
การก้าวค่ะ
ถูกต้องครับ ชื่อจริงของเกรซมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับก็คือการกล้าวตอบถูกนะครับสะสมเพิ่มเป็น
ค่ะ
สี่พัน บาทครับ มาถึงคนต่อไปคุณอิดแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายธนพลวงศ์กาลสินธุ์ครับชื่อเล่นชื่ออิดครับผมปัจจุบันทำอาชีพพนักงานบัญชีครับแล้วก็ขายของทางออนไลน์ด้วยครับ
ขายของออนไลน์ด้วยพร้อมนะฮะตอนนี้
ครับ พร้อมครับผม
คุณยืนข้างๆคุณตั๊กคุณรู้สึกแบบเออกดดันอะไรไหมตอนนี้
ไม่กดดันครับ
ไม่กดดัน
พี่ตั๊กไปแล้ว
พี่ตั๊กไปแล้ว
ใครเรียกผมครับ มามามายืนเลยมายืนยืนยืน
เขาไม่ได้เรียกพี่เอเขาถาม
ใครเรียกผมครับ
ไม่ได้เรียก
ไม่มีอะไรใช่ไหมครับผม
ผมเห็นคุณเคยยืนอยู่ตรงนั้น
ครับผม
เพลินตอนนี้มาเล่นที่คุณอิดคุณมีอะไรอยากจะบอกเขาหน่อยไหม
สติคุณ
ครับ
ต้องมีสติช้าๆค่อยๆคิด
ครับ
ค่อยๆตัดสินใจ
แหมเก่งจริงทิกเกอร์
นะ
นะครับ
ครับ
ผมอยากให้เขายืนดูความฉลาดของผมตรงนี้จังเลยครับ
คุณอยากยืนดูเป็นสักขีพยานความฉลาด
เอาสิฮะ
ยืนเลยครับยืนเลย
โอเค
ยืนเฉยๆแล้วห้ามพูดอะไรนะ
อ่ะโอเค
ยืนดู
ได้เลย
เออ
โอเค
ยืนดูไอ้น้องว่าการเล่นท้ายๆมันเป็นยังไง นะ
อ่ากลับมาที่คุณอิดก่อนหน้าที่ของคุณอิดตอนนี้คือต้องตอบให้ถูกเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะยืนอยู่บนเวทีนี้ สิบวินาที และคำถามของคุณอิดก็คือ ชื่อจริงของพระเอกผู้รับบทชายกลางในเรื่องบ้านทรายทองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
พี พีละพี่ชายพี่
หมดเวลาครับ ใครครับ
พี่เสด็จ
ผมรู้ครับผมรู้
ใครครับ
วีรภาพ
ถูกต้องครับ
โอ้โห
คุณอิดตื่นเต้นมากไม่รู้จักนี่คุณวีวีรภาพนะฮะรับบทชายกลางนะครับตอนนี้หน้าตาคุณอิดก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับทั้งๆที่กำลังจะต้องตกลงไปแล้วตอนนี้ความรู้สึกของคุณเป็นยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นครับตอนนี้
ตื่นเต้น
ครับ
งั้นลงไปตื่นเต้นข้างล่างดีกว่า
ขนาดหล่นหน้าอย่างนี้
หน้านิ่งมาก จากลงไปแล้วหนึ่งคนกลับมาที่บอมครับ
ครับ
มีอะไรอยากจะพูดไหมฮะก่อนจะตอบคำถาม
โอ้ย ตื่นเต้นฮะกดดัน
ถึงตาเราแล้ว
จริงๆไม่อยากให้มาถึงตาผมเลยฮะ
ครับ
ลุ้นน่ะมันเสียวอะครับพี่เอ
สิบวินาทีด้วย
ผมนี่ตอนแรกที่ผมบอกต้นรายการว่าผมเตรียมมาหมดแล้วจริงๆผมไม่เตรียมหรอกขู่ไว้งั้นนะฮะ
อ๋อขู่คนอื่นเขา
ใช่ฮะ
ตอนนี้ไม่ต้องขู่แล้วครับคุณต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วตอนนี้ต้องไปให้รอดให้ได้ต้องตอบให้ถูกให้ได้
โอ้โห แล้วทิศผมนี่คนดีๆทั้งนั้น
ครับ
เขาจ้องคุณอยู่แล้ว
ผมพร้อมเสียบเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้กำลังใจบอมกันสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ชื่อจริงของพระเอกเวียคมเข้มจาก
สุกลวัฒน์
ถูกต้องครับ ตอบถูกนะครับสะสมเป็น หกพัน บาทไปแล้วมาถึงนักคอม
ครับผม
รู้จักใครบ้างไหมเนี่ย เอาเวลาหมุนหมวกมาคิดคำถามดีกว่าคิดคำตอบดีกว่า
นักคอมอยากได้ตัวช่วยเป็นอีกคนหนึ่งคุณตั๊กไหม
อยากได้ครับ
อยากได้ให้เขาช่วยตอบเหรอ
อยากให้ยืนใกล้ๆครับ
คุณจะช่วยนักคอมได้ไหม
ช่วยเหรอฮะ
ฮะ
ได้นะ
มั่นใจแต่แต่ถ้าคุณตอบไม่ได้ทั้งคู่คุณลงไปพร้อมกันสองคนนะ
มั่นใจครับ ได้ครับ ให้หรือเปล่าล่ะครับ
ให้
ถ้าให้ผมพร้อมเลยครับ
พร้อมนะ
พร้อมครับ
คุณช่วยนักคอมนะ
ได้เลยครับผม
มั่นใจนะ
ได้ฮะ
เราจะมาดูกันครับว่า
นะยืนนิ่งๆเลยนะ นิ่งๆเลยเดี๋ยวผมตอบแทนน้าเอง ไม่ต้องกลัว ยืนนิ่งๆเดี๋ยวทิกเกอร์จัดการเอง
ถ้ามันตอบไม่ถูกไม่ร่วงอะ
แม่คุณตั๊กบริบูรณ์นี่ไม่เข็ดจริงๆนะครับอยากจะเล่นเกมมากขนาดนี้วันนี้เราจัดที่ให้เขามายืนเพิ่มอีกหนึ่งคนเพื่อช่วยสะสมเงินรางวัลเพิ่มแล้วกันนะครับแต่มีกติกาว่าถึงคุณตั๊กจะเป็นผู้ชนะก็ไม่มีสิทธิ์ได้เงินรางวัลที่สะสมมาทั้งหมดนะครับแต่ดูจากประสบการณ์ที่ผ่านมาผมว่าไม่น่ารอดแล้วครับจะจริงหรือไม่มาตามดูกันนะครับ
ในเมื่อคุณตั๊กอยากเล่นผมจัดให้เลยคุณยืนแทนที่นักคอมนักคอมมายืนตรงนี้
ครับผม
นะครับ นักคอมพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
สิบวินาที ต้องตอบให้ถูกเพื่อสะสมเงินเพิ่ม และคำถามก็คือ ไม่แจ่มไม่กระจ่าง
สลัวครับ
ถูกต้องครับ
เฮ้ยโอ้ย
สะสมเป็น แปดพัน บาทไปแล้วไม่ต้องดูฟังอย่างเดียวก็ตอบได้
เป็นไปได้
เฮ้ย
หรือจะหรือ
จ้า
เขาอยากเจอกันแล้วเกิน
มาถึงคนที่เรียกร้องอยากจะเล่นรอบนี้เหลือเกิน เรามาดูกันครับว่าอุตส่าห์ให้มาแล้วจะสะสมเงินเพิ่มกองกลางได้หรือไม่
แต่ขอบอกก่อน คำถามแบบฝรั่งอะไรอย่างนี้อย่า เอาแบบ อย่างเงี้ย <laughs> สลัวอย่างเงี้ยมาดิ
เอาแบบนี้นะ
สู้โถสู้ยึดตา ขอร้อง อย่ากลั่นแกล้งกัน
ครับไม่
ศิษย์มีครู
ไม่มีกลั่นแกล้งผมบอกเลยคำถามนี้มันถูกเรียงไว้เรียบร้อยอยู่แล้ว
อ๋อได้ครับได้ครับ
นะครับถ้าจริงๆไม่เป็นคุณก็เป็นคุณบอลตอบ
อื
อ่าเพราะฉะนั้นมาทดสอบเลยว่าคุณจะตอบได้ไหม
ม ได้ครับ
จะสะสมเงินเพิ่มได้ไหมจะขึ้นมาแล้วมีประโยชน์จริงๆไหม
สารดอกสารดอก
โดนแต่ละดอกยิ่งกว่าบัวขาวต่อยสมองอีก
พร้อมไหมฮะคุณตั๊ก
พร้อมครับ
สิบวินาทีนะครับ จะตอบได้หรือไม่กับคำถามนี้ของตั๊กครับ บริเวณปลูกพืชผักที่ใช้เป็นอาหารในครัวเรือน
สวนครัว
ถูกต้องครับ Yes โอ้โห ถือว่าการที่เขาขึ้นมาคุ้มค่าจริงๆ
คุ้มค่าครับ
นะครับสะสมเพิ่มเข้ากองกลางเป็น หนึ่งหมื่น บาทไปแล้วครับตอนนี้
โอเค
มาถึงคนต่อไปคุณบอลเชิญยิ้ม จะตอบได้หรือไม่เอาใจช่วยเขากันหลังเบรกโฆษณาครับ
ลาก่อนนะครับ
คือผมไม่น่าจะขึ้นมาเลยครับเนี่ย
ทำไมครับ
คำถามยากครับผม
สนับสนุนโดยบาร์บีคิวพลาซ่า ไฮลักรีโว ที อาร์ ดี สี ที โอ เอ Note and Clean สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ไวตามิลค์ดับเบิลช็อกโก ปลากระป๋องมงกุฎทะเล
กลับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในรอบ Quick Round ของเรานะครับ สะสมเงินเข้ากองกลางแล้ว หนึ่งหมื่น บาท คำถามต่อไปเป็นของคุณบอลเชิญยิ้ม
หนึ่งหมื่น บาทเลยนะฮะ
ครับ
ภาคภูมิใจมากศูนย์ครัวแบบนี้แหม่สบายจริงๆเลยนะฮะแต่ผมรู้สึกว่าใครครับเนี่ยคุณโต้งดูเก่งๆไปป่ะฮะคุณ
ใช่ครับ เก่งนิดนึงครับเก่งนิดนึง
นี่เขาจะเก่งอะไรนี่เขาได้ หนึ่งหมื่น ไปแล้วนะเขาชนะคุณตาลที่คุณแพ้คุณตาลน่ะ
ผมมาอีกแล้วคุณตาล
พี่ตั๊กครับผมมีอะไรอยากจะบอกกับพี่สักอย่างได้ไหมครับ
อ่าอ่าเชิญเลยครับ
ตอนผมเห็นพี่ในทีวีผมก็นึกว่าพี่เป็นคนฮานะครับแต่พอได้มาเจอตัวจริงแล้วพี่ไม่ได้เป็นคนฮานะพี่
อืม แล้วพี่เป็นอะไรอ่ะ
พี่เป็นคนบ้าครับผม
หยอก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 
น้องก็หยอกน้องก็หยอก
หยอกหยอก หยอกหยอก
ลงมา
โอเค
สงบสติอารมณ์โอเคโอเค
โอเค หยอกหยอก ฝากเก็บเลยครับ
ครับ
เขาอำผมครับ
อ่าใช่กลับมาที่คุณบอลบ้าง ตั้งสติให้ดีครับบอล
รู้จะรู้
สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ หนึ่งกิโลกรัมมีกี่ขีด
สิบขีด
ถูกต้องครับ
โอ้โห โอ
หรือจะหรือ
้
สะสมเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทไปแล้วถัดมาคนต่อไปคุณจูนแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อกรพันธ์โสรินค่ะ ชื่อเล่นชื่อจูน ตอนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ
ทำอะไรนะครับ
ธุรกิจส่วนตัว
ทำด้านอาหารค่ะ
ทำด้านอาหาร
ขนมเบเกอรี่ made to order อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อขนมเบเกอรี่ทั่วๆไปอะละครับคุณตั๊กมีอะไรอยากจะถามคุณจูนไหมครับ
ผมเคยสั่งขนมถังแตกไปฮะ
ตอนนี้ก็เลยถังแตกใช่ไหมคะ
เขาไม่ได้ทำ
อะไรฮะ
ตอนนี้ก็เลยถังแตกใช่ไหมคะ
ครับผมน่ารักครับเก่ง
ครับ
รู้ได้ไงเขาเก่ง
อะไรฮะ
รู้ได้ไงเก่ง
พูดไปก่อนเออไอ้นี่ก็ขัดจังเลยเนี่ยพูดไปก่อนออกทีวีเออ
พูดไปเรื่อย
เอาละครับให้กำลังใจคุณจูนนะครับนี่คือคำถามแรกของคุณสิบวินาทีเท่านั้นต้องตอบให้ถูกเพื่อที่จะยืนอยู่บนเวทีนี้ต่อไป
ขัดทำไมเนี่ย
และคำถามของคุณจูนก็คือ หนึ่งฟุตมีกี่นิ้ว
สิบสองนิ้ว
ถูกต้องครับ
ไม่แน่ใจ
สะสมเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทมาถึงเกี่ยวก้อยครับ
ค่ะ
พร้อมนะครับ
<sighs> หอมก็ได้ค่ะ
โอ้โหถอนหายใจยาวมาก
โอ๊ยทำไมต้องมาตัวเลขที่หนูด้วยเนี่ย อย่ามาตัวเลขที่หนู
ใจเย็นๆอาจจะไม่เป็นตัวเลขก็ได้ดูคำถามให้ดีๆนะครับ
ค่ะ
สิบวินาทีและคำถามนี้ของเกี่ยวก้อยครับ คำนี้หมายถึงภูเขา
อะไรอ่ะพพนาพะอ๋อไทย
เร็วครับ เร็วครับ เร็วครับพูดว่าอะไรครับพูดออกมาครับ
อ๋อไม่รู้อ่ะ
โอ้โหหมดเวลาครับใครรู้บ้างครับ
พนม
อะไรนะครับ
พนา
พนม
พนา
ถูกต้องครับพนมครับ
พันนาโอ้โห
รอด
พ่อ ความรู้มัน
หยอกพนานี่คือป่า
เป็นแบบวิวเลยความรู้มันลั่นหรือไง
พนาอยู่ในพนม
พนาเมื่อกี้ตอบพนา
โอ้โห ความรู้มันลั่นหรือไงเนี่ย
พนมนะครับ
พนม
พนมนะครับโอ้โห
ค่ะ
คำถามแรกของเกี่ยวก้อยตื่นเต้น
ก็ไปซะแล้ว
สิบวินาทีมันคงเร็วไป มีผลงานอยากจะฝากให้ท่านผู้ชมสักนิดนึงไหมครับ
มีค่ะกำลังถ่ายทำละครเรื่องโนราค่ะ แล้วก็แม่อายสะอื้นค่ะ ฝากไว้ด้วย
ตอนนี้ละครแน่นเลยทีเดียวและตอนนี้นะครับความรู้สึกที่จะต้องตกลงไปแล้วรู้สึกอย่างไร
รู้สึกเหมือนตาลเลยค่ะ
รู้สึกเหมือนตาลคือรู้สึกยังไงช่วยอธิบายหน่อยทางบ้านอยากรู้
เนี่ยมันจะต้องเดี๋ยวมันจะต้องหายไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันเขาจะต้องมาแบบ
แล้วทำไมต้องปิดปากด้วยอ่ะ
เขาจะต้องมาแบบเผลอๆใช่ไหมคะ
แล้วทำไมต้องปิดปากครับ
เป็นคนตกใจง่าย
เหรอครับแล้วจริงๆต้องเราอยากให้เกี่ยวก้อยยืนตรง
<laughs> ไม่ได้
ๆยืนตรงๆไม่ได้แล้ว
แตก
ทำไมขาดูสั่นๆ
ตื่นเต้นมาตอบคำถามอีกอะพี่เอเอาเลยตกเลยตกเลยตกตกพี่ตก
ไม่เพราะว่าต้องตอนนี้ทางบ้านเขาบอกว่าอยากดู
คุยกันก่อนคุยกันก่อน
ทางบ้านเขาบอกว่าอยากเห็นหน้าสวยๆของเกี่ยวก้อยเอามือออกจากปากสักนิดนึง เอามือออกจากปากสักนิดนึง
โอ้โห
จากเราไปแล้วอีกหนึ่งคนนะครับ
สนับสนุนโดยวัสลินดิฟลิสโตโลชั่น เบทาโกร Samsung Galaxy Tab เอส สอง
ตอนนี้นะครับเหลือนักสู้อยู่บนเวทีนี้เจ็ดคน นี่ผ่านไปหนึ่งรอบเท่านั้นนะครับสะสมไปแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเริ่มควิกราวอีกหนึ่งรอบที่คุณโต้ง สิบวินาที ต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ใช้เรียกสัตว์ที่พันข้างพ่อและข้างแม่ต่างกัน
พันนานาพัน พันข้างพ่อ
แล้วครับ
พันพัน
หมดเวลาครับ ใช้เรียกสัตว์ที่พันข้างพ่อและข้างแม่ต่างกันคือพันทางครับ อ่าสุนัขพันทางหมาพันทางนะครับโอ้โห คุณโต้ง
คือ คือผมไม่น่าจะขึ้นมาเลยครับเนี่ย
ทำไมครับ
คำถามยากครับผม
คุณโต้งได้ หนึ่งหมื่น บาทของเราไปแล้วนะครับรอบควิกราวนะครับมาหยุดอยู่ที่รอบที่สองเท่านั้น
ครับผม
มีอะไรอยากจะบอกทางบ้านไหมครับ
บอกว่าฝากถึงคนที่ดูอยู่ได้ไหม
ได้เลย
นะครับผมอยากจะบอกว่าส่วนตรวจค้นท่าอากาศยานดอนเมืองผัดหนึ่งลาก่อนนะครับ ส่วนตรวจค้นท่าอากาศยานดอนเมืองผัดหนึ่งลาก่อนนะครับ
เมื่อกี้มือเหมือนจะคว้าสองข้างนะ เอาละครับหล่นลงไปแล้ว คนที่น่าจะตกใจคือคุณนกทอย เพราะข้างๆคุณหายไปหมดแล้ว
เหงาเหงา
ดูจะเหงาเหงาเลยทีเดียวตอนนี้นะครับ ถ้าจะไม่ตกก็คือต้องตอบให้ถูกเท่านั้น สิบวินาทีพร้อมไหมครับ
อืมพร้อมก็ได้ค่ะ
พร้อมก็ได้นะฮะดูเหมือนไม่อยากจะพร้อม
ยังไงฮะพร้อมก็ได้
เขาไม่อยากจะพร้อมไง
ต้องพร้อมสิครับคุณ
พร้อมค่ะพร้อม
นกทอย ชื่ออะไรเดี๋ยวนกทอย มันมีความหมายไหมฮะนกทอย
หนูไม่ได้ชื่อทิกเกอร์นะคะ
หยอกหยอกหยอก
หยอก
เชิญเลยฮะคำถามยากๆจัดไปเลยครับผม
ครับ ตั้งสติให้ดีครับนกทอย สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกเพื่อที่จะยืนอยู่บนเวทีนี้ต่อไปกับคำถามนี้ของคุณครับ คำนี้หมายถึงกองทหารเป็นจำนวนมาก
กองพล
ไม่ใช่ครับ
พลพลกร ทหารเป็นจำนวนมาก พล
หมดเวลา มีใครตอบได้ไหมครับ
กองรบ
ไม่ใช่ครับ คำนี้ก็คือ
กองพัน
กองพัน
คำว่าพลากร แปลว่ากองทหารเป็นจำนวนมากเห็นไหมไม่พร้อมเจอคำถามนี้เลยตอบไม่ได้เลยนะครับโอ้โหจำคำนี้ไว้ให้แม่นเลย
ค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกท่านผู้ชมหน่อยไหมครับ
จริงๆแล้วนึกนึกไม่ออกเพราะว่าอะไรยุบยิบยิบยิบลายตาไปหมดเลยค่ะฝั่งนู้น
อ๋อกวนสายตา
ใช่ใช่
เหรอฮะจริงๆเวลาตอบต้องปิดตาด้วย
ค่ะ ใช่
นะครับอย่าไปวอกแวกกับนะครับสิ่งรบกวน
ผมว่าไม่ใช่อ่ะ ผมว่าคุณตอบเองไม่ได้มากกว่าเปล่า ถ้าเป็นผมนะ ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน
แล้วคุณจะพูดทำไมฮะ
อันนี้ยากอะไรฮะ
แล้วคุณจะพูดทำไม
อยากให้มันมีความแบบว่าคึกคักครับผม
อ๋อเอาละครับตอนนี้คุณนกทอย
จะเป็นลมแล้วค่ะ
คงไม่อยากคึกคักแล้วนะครับคงอยากจะรีบๆตกลงไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้โหหน้าตาเหวอมากเลยทีเดียวนะครับ
คำเดียว
ตกลงไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ยังสะสมได้อยู่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทมาถึงคนต่อไปที่ยืนเหงาที่สุดแน่นอนตอนนี้
โอ้โหพี่เอไปเหงากับคนนู้นล่วงไปแล้วมาเหงากับผมผมว่าไม่รอดแน่
นี่รอบที่สองเท่านั้นนะครับผ่านไปสองคนตกไปสองคนมาถึงคุณแล้วคุณบอม
ครับพี่
ฝั่งคุณเป็นไงครับ
ไปกันหมดแล้วฮะ
เพราะฉะนั้นคุณต้องยืนให้ได้นะ
โอ้โห
ยืนให้ได้
แค่พารากอนเมื่อกี้ผมยังไม่รู้เลยครับ
ใจเย็นๆ ตั้งสติให้ดีครับ สิบวินาทีจากนี้เป็นต้นไป ต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ของบอมครับคำราชาศัพท์ของรูปถ่าย
ฉายาลักษณ์
ถูกต้องครับ คุณตั๊กเกิดอะไรขึ้นคุณตอบได้ไหมฮะข้อนี้
ได้ครับ
แน่ใจเหรอฮะ
ได้ฮะ
มั่นใจ
ถ้าถามว่าได้ไหมต้องตอบว่าได้ครับผม
อ๋อแล้วในความเป็น
เพราะผมออกทีวีอยู่ครับต้องตอบว่าได้ครับผม
อ๋อโอ้ยบอกคุณเลย
โอ้โหรักษาภาพพจน์
รักษาภาพพจน์ครับ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมารักษาภาพพจน์คุณกัน นะครับใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดหนึ่งนะครับมาถึงนักคอม
ใกล้แล้วฮะ
ครับผม
โอ้โหคนนี้นี่ ใช้การฟังแล้วตอบได้อย่างเดียวนะครับประสบการณ์ล้วนๆจะตอบได้หรือไม่นะครับ เอาใจช่วยนักคอมกันเพราะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับต้องขอขอบคุณนะครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยไฮรักซ์รีโวปลากระป๋องมงกุฎทะเลวาสลีนอควาเรียสเนสกาแฟยามาฮ่า เอฟ บี แบตเตอรี่ ซี ที โอ เอ และแบรนด์ซุปไก่สกัดครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจอยากสมัครเข้ามาเป็นนักสู้ในรายการนะครับเข้าไปดูรายละเอียดได้ใน Facebook Fanpage ครับ Still Standing Thailand รีบสมัครกันเข้ามาได้เลยวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพบกันใหม่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับเวลาดีๆแบบนี้ทางช่องเจ็ดสีกับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand ครับสวัสดีครับ หมดเวลาครับ
ลงล่างก่อน ขึ้นมาทำไม โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วตักบริบูรณ์โอ้ สองเด้งเลยวันนี้ตายแล้ว